สวัสดีครับ ผมเพชรพารวยเนาะครับเนาะผมพาไปถาม ผู้เพิ่นให้เลข30กับ40เนาะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามไปถามเมืองน้ำกันเนาะครับเนาะ วางวันที่16พฤศจิกายนเพิ่นให้ตัวใดเนาะครับเนาะ มันจะได้ตัวใด ฝากกดไลค์กดแชร์เพชรพารวยด้วยครับ
หลักสิบมันก็มี9มี0มี6มี2หลักหน่วยมี7มี8มี9มี2เนี่ย บางที่มันออกใส่กันก็ได้9229แต่ว่าเฮาสิเอาหาเขามาใส่ดึงหาตัว คือสังเกตมันเด่นหามาเฮาดึงหาเขามาใส่ใส่2ก็สิเป็น5225
อันนี้เขาจับซุ่มนี้มาใส่ตัวอันวิ่งนี่แม่นบ่
เออจับซุ่มมาใส่ตัววิ่งเออซุ่มมันเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยหลักหน่วยกับหลักสิบ
ตัววิ่งตัวเด่นนี่
บาดนี้ซุ่มนี่มันเขาวิ่งเขาให้มาจังซี่แล้วเฮาต้องเอามาดึงซุ่มนี่มาใส่ หน่วยมาใส่หลักสิบมาใส่สองตัวนี้กลับไปกลับมานี่มัน0220ก็เปลี่ยนได้จังซี่นะ
เออ
นี่ก็ ถ้ามันน่ะนะเฮา เอาหาของตัวอื่นเฮาว่าเลขทั้งอื่นมาหาเฮาก็เอาหาใส่สองเป็น5225 9229มันสิมีเป็นกุตัวอยู่นี่06ก็มี นี่มันสิมาจังซี่ศูนย์ ห้างที่ออกน้ำกันก็ออก92จังซี่29จังซี่ส่วนมากเด้นี่
9229
วันนี้ก็ เฮาก็ดึงหลักสิบมาใส่เกตตัวนี้ก็เป็น9เกตจังซี่ก็ได้จังซี่นะ
97
มันมีหลักทำนี่นี่ หลักสิบมันก็มี9มี0มี6มี2หลักหน่วยก็มี7มี8มี9มี2มันมีทั้งสองตัวเลยนี่มันเป็น92กระบอกก็เป็นไปได้
บาดนี้เขาก็มาจับใส่กันเอา
เออจับใส่กันเอา
เอออันมักตัวใดก็จับลงมา
เออ เลขดังมาตัวใดมันมีอยู่ในนี่เฮาก็จับใส่เลยนะเลขดังมาตัวใด
เออ เขามักตัวใดก็
เออเฮาคำนวณมาใส่เลยนะคันเลขดังมาตัวใด
เขามักตัวใดก็จับใส่เอา
มันมีซ้ำนี่แหละเลข แต่ว่า
มักศูนย์ผมมาใส่มักสองก็มาใส่เนาะ
เออคันเฮา เอาศูนย์มาใส่เลขตัวนี้มันก็สิเป็น0220แต่เฮามักคันมีผู้ใดมักหาก็เอาหามาใส่สองก็เป็น5225แต่ว่ามันคิดว่ามันจะเป็น5225หลายกว่าหมู่
แต่ว่าคันมันจับคันมันเจ้ามักก็แม่นนั่น
52
52
52นี่คิดว่ามาแน่นอน
52มาแน่นอนมาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ52กับตัวใดอีก52กับ65บ่
52กับ65เพราะว่าอยู่ในนี้มี6แล้วหาเขาดังเขาเอาหากับ6ไปใส่กัน
เขาเอา
มันสิเป็น
เขาจับของเขามาใส่เนาะ
เออของอันนี้มันเป็นหลักสิบเป็นบ่
เออ
ตัวนี้มันเป็นหลักสิบหกนี่เขาก็เอาบักหาเขามาใส่เป็น65นะ
หลักสิบ
เท่านั้นเลขไม่มีหยัง
บ่หลายเห็นบ่
บ่หลายมีซ้ำนี่มีแต่
แต่หลักสิบหลักหน่วย
แต่ละงวดมันมีซ้ำนี่นะแต่ละงวดมันได้ซ้ำนี่เฮ็ดออกมาได้ซ้ำนี่
แต่ละงวดเฮ็ดได้ออกมาส่ำนี้
เลขงามอยู่เด้เลขหกเลข
นี่เนาะครับท่านผู้ชมมักตัวใดจับใส่เอาเนาะครับเนาะ
จับใส่เลย
เด่นสองกับเก้า มักตัวใดก็จับใส่เอาเนาะครับ
หลักสิบหลักหน่วยก็มีแล้วหั่นเฮาจับใส่ซุ่มเก้ากับสองนี่โลด
อันงวดที่แล้วกันการให้สามก็ได้30กับ40เนาะ
30กับ40สร้างไปนัก 30
40 เออไปนัก30งวดที่แล้วก็เลย
เอิ้น40มันเป็นว่าหาเทียมันขึ้นมันลงซื่อเด้
เออ เออ
ตัวตรงๆมันมักแห้ง 30 03บางหันโอ้ย
มัก 30บัดนี้บัดไปอันนั้นเนาะบัดอันบัดถือตัวกันเนาะ
ถือตัวกันซ้ำ
เออ บัดตัวหนักๆกันคือยัง30บ่ออก
หัวกันมันออก30ติ
อืม
ถือหลาย เถียงกันกับกูกัน สามนะกูเองเถียงกันอยู่หั่นแหล้ว
อืม ถือบ่ถือตัวกัน
ถือตัวกันมัน ไหนเด้อ <coughs> ซื้อเลขบ่ให้กลับซ้ำเด้อ
เลขปู่พวกนึงอะเพิ่นก็ให้อันนั้นเนาะเพิ่นก็ให้4เออเพิ่นให้047เนาะองค์หนึงก็ได้เลขปู่ก็ได้
047แล้วของคุณ
อืม
เดี๋ยว เดี๋ยว